เหมือนเดิมเลยค่ะจะมาแชร์เมนูนะคะเป็นมอคค่าปั่นค่ะซึ่งมอคค่าปั่นก็จะมาแชร์เป็นสูตรนมผสมนะคะ B&F ตัวนี้ค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ เจอกับหน่อย Oriental Coffee กันอีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้ค่ะก็เหมือนเดิมเลยค่ะจะมาแชร์เมนูนะคะเป็นมอคค่าปั่นค่ะซึ่งมอคค่าปั่นก็จะมาแชร์เป็นสูตรนมผสมนะคะ B&F ตัวนี้ค่ะเนาะทีนี้ค่ะเดี๋ยวหน่อยก็จะมาแชร์นะคะเป็นสูตร 16 ออนซ์แล้วก็แก้ว 22 ออนซ์กันค่ะเดี๋ยวหน่อยมาเริ่ม 16 ออนซ์ก่อนนะคะขั้นแรกเลยค่ะเดี๋ยวหน่อยก็จะไปทำกาแฟนะคะกาแฟ 2 ช็อตค่ะน้ำกาแฟ 3 ออนซ์นะคะ น้ำกาแฟ 3 ออนซ์ค่ะ น้ำกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นโกโก้นะคะหน่อยจะดึงน้ำโกโก้ออกมาค่ะ 3 ออนซ์นะคะ ตามด้วยผงโกโก้ 1 ช้อนนะคะตัวนี้ค่ะจะอยู่ในสูตรเมนูโกโก้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะหน่อยได้แชร์สูตรออกไปแล้วนะนี่เลย 1 ช้อนค่ะพูนๆนะคะประมาณ 10-12 กรัมนะคะอยู่ที่เราตักนะคะแล้วก็คนๆเลยค่ะ เดี๋ยวโกโก้ผสมแก้วนี้นะคะเราจะใช้ได้ทั้ง2สูตรเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสูตร16 ออนซ์หรือว่า 22 ออนซ์นะคะก็คือเราแบ่งเขาออกมาใช้งาน แล้วก็ตามด้วย นมผสมนะคะ B&F ค่ะ 2 แล้วก็อีกแก้วหนึ่งค่ะ 3 ออนซ์นะคะ นี่เลยเราได้น้ำกาแฟค่ะได้น้ำโกโก้ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็เอาแก้วมาค่ะแก้ว 16 ออนซ์นะคะหน่อยก็จะใช้นม B&F นะคะ 2 ออนซ์ค่ะ ปึ๊บแบบนี้เลยเต็มแก้วนะคะแก้วนี้เป็นแก้วไซส์ 2 ออนซ์นะคะ แล้วก็ตามด้วยโกโก้ค่ะโกโก้ผสมนะคะหน่อยก็จะใส่อยู่ที่ 2 ออนซ์ค่ะ 1.5 แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง 2แล้วก็ตามด้วยมอคค่าค่ะ กาแฟนะคะ 3 ออนซ์แล้วก็คนๆเลยค่ะ เทลงไปเลย ตามด้วยผงปั่นนะคะ 1 ช้อนค่ะแล้วก็น้ำแข็ง 1 แก้วกับอีกนิดนึง น้ำแข็งค่ะ นี่ แล้วก็ปั่นได้เลยค่ะ นี่แต่ตัวนี้ยังถือว่าไม่ได้เป็นน้ำแบบน้ำโจกขนาดนั้นนะคะเนาะ นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมอคค่านะคะเดี๋ยวเราก็จะไปทำสูตรแก้ว 22 ออนซ์กันค่ะ สูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ หน่อยก็จะมาทำกาแฟค่ะ 2 ช็อตเหมือนเดิมค่ะ น้ำกาแฟ 4 ออนซ์ค่ะ นี่น้ำกาแฟ 4 ออนซ์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีโกโก้ผสมอยู่แล้วนะคะ โกโก้ผสมที่เราใช้ในแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาใช้ได้ในแก้ว 22 ออนซ์อีกนะคะเนาะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใช้ตัวนมผสมนะคะ นมผสมนะคะ เราจะใช้ 3 ออนซ์ค่ะ โกโก้ค่ะ ใช้ 2 ออนซ์นะคะ นี่เลย โกโก้ผสมนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำกาแฟค่ะ เดี๋ยวรอน้ำกาแฟแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะคนๆนะคะ แล้วก็พร้อมปั่นค่ะ แล้วเดี๋ยวหน่อยก็จะใส่ผงปั่นค่ะไป 1 ช้อน 1 ช้อน 7 กรัมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูปั่นนะคะ ของมอคค่าปั่นเนาะ โอเคค่ะ ก็สูตรแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ารสชาติของเขานะคะ ไปในทิศทางไหนนะคะ มาชิมกัน อ่ะค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะชิมแก้ว 16 ออนซ์ก่อนเนาะ เข้มข้น มันหอมโกโก้ เข้มกาแฟนะคะ คนอะไรทำเมนูได้อร่อยทุกแก้วเลย <laughs> เหมือนกันเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายที่แบบว่ารู้สึกว่าเราทานกาแฟไม่เก่งค่ะ เราทานกาแฟแบบกลิ่นกาแฟเราแบบรับไม่ไหวอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเราอยากกินกาแฟนะคะ หน่อยคิดว่าสายแบบนี้ค่ะ อยู่ได้นะคะ เมนูนี้อร่อยค่ะเนาะก็ฝากลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำตามแล้วได้ผลยังไงค่ะ ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยได้นะคะ หน่อยก็อยากจะอ่านเนาะหน่อยก็อยากจะให้ทุกคนนะคะมาแชร์กับหน่อยนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะเนาะเดี๋ยวหน่อยก็ขอตัวไปชิมกาแฟต่อก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ